มาชมช้างน่ารักน่ารักกันค่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวเบาๆ จมูกยาวๆ มันไม่มีจมูก มันไม่มีงา งานิดเดียว งาน้อยๆ งาบ่ใหญ่ปานใด ตัวนี้คือตัวแม่ เป็นแม่ แม่ทุกตัว ตัวเล็กตัวน้อย น่ารักไหมคะ ก็อยู่ มีแม่มีลูก มีพี่มีน้อง แม่ใครแม่มันเห็นไหม แม่ไผแม่มัน มันก็อยู่นำแม่มัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน น่าจะมีแต่ตัวเมีย ตัวเมียอยู่ด้วยกัน ตัวผู้มันจะไปอยู่อีกโขลงหนึ่งบ่ ช้างเขาเรียกว่าโขลงแม่นบ่ ถ้าเป็นตัวผู้มันก็จะแยกไปอยู่แต่ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียกับลูกมันก็อยู่ด้วยกัน เขาใหญ่ค่ะ เขาใหญ่ คนที่จะเดินทางไปเขาใหญ่ก็จะเจอแบบนี้ เจอช้างน่ารักน่ารัก คอยถามทาง คอยหาอาหาร มันจะไปจ้องแต่รถคันไหนที่มีอาหาร มีผลไม้ รถคันไหนมีผลไม้ มันจะไปขวางทาง พยายาม อย่าให้มีผลไม้ติดรถไป ถ้ามีแล้วจะเจอช้างพวกนี้ไปขวางทาง อยู่เขาใหญ่ ช้างไม่ทำอะไรนะคะ ช้างน่ารักมาก เขาจะไม่ทำอะไร นอกจากรถคันนั้นจะมีอาหาร มีอ้อย มีต้นกล้วย มีกล้วย มีผลไม้ต่างๆ ช้างมันก็จะไปขวางทาง เห็นไหม รถก็ไปได้ มันก็กลัวรถอยู่ มันเห็นรถไปมันก็หลีกทางให้ ไม่ใช่ว่ามันบ่กลัว มันก็กลัวเหมือนกัน อย่าให้มีผลไม้ติดรถ ถ้ามีก็โยน โยนเข้าข้างทางให้มันไปไกลๆ ให้มันไปกินข้างทาง สักวันเราต้องได้ไปเขาใหญ่ สักวันเราได้ไปเจอ ช้างน้อย อีกทีอีกรอบ มันน่ารักนะ น่ารักไหมคะ มันเดินอุ้ยอ้าย อุ้ยอ้าย ตัวน้อยๆ ก็หยอกกันเล่นกัน แม่มัน อย่าดื้อสิลูก เดินตามแม่มาลูก มันถืออะไรไม่รู้ เถาวัลย์อะไร มันเอาเถาวัลย์อะไรมากิน กินได้เหรอ มันก็กินแต่หญ้า แต่ผัก แต่หญ้าต้นกล้วย มันก็ตัวใหญ่ๆ เนาะ ช้างนี่ก็ได้ มันบ่ได้กินซี้นกินไข แต่ว่ามันก็ตัวบักใหญ่ แต่คนเรากินเนื้อกินอะไร ตัวเล็กนิดเดียว แต่ควายช้าง กินแต่หญ้า กินต้นกล้วย กินหญ้า กินผลไม้ แต่มันก็ตัวบักใหญ่ มีงาเล็กๆออกมา งาน้อย งาน้อย ลูกกินนม